สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม คันนี้นะฮะวิ่ง 6,000 โลเท่านั้นนะครับ เป็น Aerox ปี 2019 ลาย Monster ด้วยนะครับ ลาย Monster Energy เนี่ยนะฮะอันนี้คือเป็นลายเดิมจากโรงงานมานะ ไม่ใช่เราเอามาแต่งนะครับ เพราะฉะนั้นสีนี้หายากนะครับผมแล้วมันเป็นตัว R Racing ซึ่งจะได้โช้ค sub tank แบบนี้นะครับ รถคันนี้รถมือเดียวเท่านั้นนะครับพี่ผู้ชายซื้อมาแล้วก็ให้ภรรยาเอาไว้ขี่รับส่งลูกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องบอกแบบนี้ครับว่ารถเนี่ยมันเดิมสนิทเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีริ้วรอยจากการใช้งานเนี่ยพอสมควรนี่รถมือเดียวเท่านั้นนะเล่มพร้อมชุดโอนครบแล้วมี book service ด้วยนะครับแต่เขาเข้าศูนย์นอกตลอดนะครับผมอ่ะมาดูกันนะฮะอันนี้ทะเบียนกรุงเทพนะครับสภาพเดิมๆนะครับท่อไอเสียเดิมๆพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมคันนี้ผมไม่เก็บงานอะไรเลยภายนอกนะครับผมภายในถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ก็จบเลยคือรถบิดแล้ว smooth เลยนะครับผมมีอยู่อย่างหนึ่งที่เปลี่ยนให้คือปลอกแฮนด์นะครับซ้ายขวาเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็ สิ่งที่ คงเดิมไว้ก็คือพวกชุดส่งชุดสีอะไรพวกนี้คงเดิมทั้งหมดรถวิ่งมา 6,000 กว่าโลตีซะ 7,000 โลนะครับดิสเบรกนี่คือไม่มีสึกเลยนะเราเอาสามารถเอานิ้วเนี่ยจิกแล้วดูได้ว่ามันเนี่ยไม่เป็นรอนไม่เป็นคลื่นเลยนะครับผมเดิมจริงๆนะฮะเพียงแต่ว่าการที่เอาไปรับส่งลูกเนี่ยมันก็แลกมาด้วยริ้วรอยจากการจอดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเป็นธรรมดานะครับแล้วก็พวกขนแมวขีดข่วนถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องริ้วรอยประมาณนี้คุณจะเห็นได้เลยว่ารถคันนี้มันไม่ได้ชนหนักหรือไม่ได้แบบมีล้มหนักอาจจะมีแบบเนี่ยรอยเห็นชัดเจนว่ามันเบียดฟุตบาทเพราะมันเป็นแนวตั้งแบบเนี้ยนึกออกไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาไปจอดข้างๆนะครับรับลูกเนาะ ก็เข้าใจได้นะครับผมแต่นอกนั้นเนี่ยครับชุดสีมันเดิมหมดจะมีจุดตรงนี้นะครับที่ เริ่มมีความซีดบ้างผมลงน้ำยาให้เรียบร้อยนะครับแต่ชิ้นนี้ไม่กี่บาทหรอก100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าให้เห็นเลยนะครับว่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาเลยนะครับแค่ลงน้ำยาอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยเอาไปใช้งานได้นะครับสวิงอาร์มเป็นแบบคู่อันนี้ดีมากๆเสถียรภาพมันจะชัดเจนอยู่แล้วคุณดูความแวววาวของโลหะตรงแกนล้อครับคือตรงนี้นี่เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันคราบตรงนั้นก็คือคราบจาระบีปกตินะครับเอาไว้ลดความร้อนแล้วก็โช้คครับเห็นไหมครับไม่มีรั่วซึมนะครับยังอยู่ในสภาพเดิมที่ดีมากๆนะครับมาสตาร์ทรถกันดีกว่าตัวนี้รองรับ E20 91 95 นะครับและโซฮอนะเป็นหัวฉีดเรียบร้อยเครื่อง 155 cc VVA นะครับหรือวาล์วแปรผันนั่นเองชุดสีเดิมโรงงานตรงนี้มีริ้วมีรอยมีหดบ้างต้องบอกว่ามีหดจริงๆนะมันตากแดดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีหดแบบเนี่ยฮะดูก็รู้เลยว่าหดนะฮะผมลองกดดูอ๋อมันเป็นคือมันคงรูปแบบนี้ไปแล้วนะครับนิดๆหน่อยๆนะฮะไม่ได้เป็นผลกับการใช้งานนะโอเคนะครับมีขนแมวบ้างมาสตาร์ทรถให้ดูกันดีกว่า ทีเดียวติดเลยเห็นไหมฮะผมไม่บิดคันเร่งช่วยเลยนะมาดูควันขาวมีไหมนะครับนี่ฮะ โอ้โหนี่รถเคยเยอะเลยนะ นี่ควันขาวไม่มีบิดเป็นมาเครื่องแรงแล้วคุณผู้ชมดูนี่เดี๋ยวผมให้ดูตรงมือผมนะ มันบิดแล้วมัน smooth มากคุณผู้ชม เนี่ย เห็นไหมมันไม่มีความสั่นสะท้านขึ้นมือเลยคุณผู้ชมคือรถมัน smooth จริงนะครับแล้วผมก็คิดว่าน่าจะไม่แท้แน่นอนนะฮะรถมือเดียวแล้วผู้หญิงเขาใช้เองนะฮะตอนไปรับเนี่ยก็เห็นเลยนะครับว่า เขาใช้เองจริงๆนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับผม นี่นะฮะ นะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไฟท้ายไฟเบรกมีครบถ้วนนะครับผม โอเคหน้าปัดเรือนไมล์กดดูนะครับผมนี่สามารถกดได้นะฮะ นี่ฮะ Average แบตเตอรี่ 14 ODO เท่านี้นะครับ Trip A 799.5 นะครับ Trip B ฟิวิโก้นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับไปลองเล่นกันดูนะฮะโอเคหน้าจอมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะมีบอกรอบนะครับบอกน้ำมันบอกเวลาบอกความเร็วบอกกิโลหลักๆก็ประมาณนี้เท่านั้นนะครับขออนุญาตดับเครื่องแล้วคุยกันเรื่องราคานะฮะตัวนี้นะครับก็ถือว่าสภาพ1 ใน 100ได้นะถ้าใครอยากจะได้สวยคืออยากได้แบบรถวิ่งน้อยนะครับแต่อยากได้สวยด้วยเอาคันนี้แล้วก็ไปจับแต่งองค์ทรงเครื่องเปลี่ยนชุดทรงชุดสีก็ได้แต่ถ้าเกิดชอบเดิมๆริ้วรอยช่างมันชอบลาย Monster Energy อยู่แล้วนะครับผมคันนี้คุ้มมากๆเพราะผมขายแค่ 39,900 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมราคา 39,900 ได้ 155 cc ปี 19 รถมือเดียว 6,000 โลคุณผู้ชมครับอาจจะต้องไปทำเพิ่มเติมบ้างเช่นอยากได้ชุดสีสวยก็เปลี่ยนก็ทำนะครับอยากได้ยางดีๆยางใหม่ก็เปลี่ยนก็ทำแต่นอกนั้นเครื่องนะฮะตรวจเช็คมาให้แล้วน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนมาให้แล้วล้างขัดเครื่องมาให้เรียบร้อยพร้อมที่จะทะยานสู่การใช้งานได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคันนี้ 399 โอ้โหราคาเร้าๆนะครับคุณผู้ชมครับได้เครื่องที่สดที่ใหม่แบบนี้ไปนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะโทรมาได้ที่ 646-363-635 064-636-3635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะขายรถนะครับผมอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับรับรองไม่ผิดหวังบางทีห่างกัน 5,000 หมื่นนึงก็มีนะครับผมแค่เช็คราคาดูไม่เสียหายตรงไหน add มาได้เลยนะครับผมแปะ QR code ไว้ให้ทักไลน์มาส่งรูปรอบคันมาได้เลยนะครับแล้วก็ค่าจัดส่งคันนี้ถูกนะครับ ราคา 39,900 เนี่ยส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลเท่านั้นไม่พอนะครับต่างจังหวัดค่าส่งโคตรถูกโคราชชลบุรีผมคิดอยู่แค่500คุณผู้ชม500 บาทนี่คือ wrap สติกเกอร์นะครับ wrap กันรอยทั้งคันพรีเมียมมากๆนะครับไปส่งถึงหน้าบ้านนะฮะถูกมากนะครับผมเพราะฉะนั้นอยู่จังหวัดอะไรโทรคุยก่อนอย่าเพิ่งไปคิดไปเองว่ามันจะต้องแพงอะไรยังไงนะครับหลายคนโทรมาก็ตกใจกันหมดว่าเฮ้ยค่าจัดส่งทำไมมันถูกแค่นี้เองนะครับ Wolfper Bike ให้คุณได้แน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับแล้วพี่ที่ขายคันนี้มานะถ้าติดตามอยู่ไม่ต้องตกใจผมไม่ได้เป็นสายบวกกำไรเยอะนะครับผมซื้อพี่มาเนี่ยก็3กว่าแล้วนะครับเพราะว่ารถมันวิ่งน้อยนะแล้วผมก็เห็นในคุณค่าของรถที่มันยังวิ่งน้อยคุณภาพดีนะครับแล้วเดิมๆแบบนี้ใครชอบแห้งๆเดิมๆนะครับคันนี้จัดไป399เท่านั้นนะครับอ่ะเพียงแต่ว่ามันคะแนนจะอยู่ที่ 85-90% นะครับก็จะหักเรื่องของชุดส่งชุดสีหรือว่ายางที่มันจะเป็นเดิมติดรถไปเท่านั้นนะครับอ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ไปชมอีกคันกันเป็น Forza 300 นะครับไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ Forza 300 นะใครที่หาผม Scooter เป็น big Scooter แล้วราคาย่อมเยาอ่ะไปดูคันนี้กันดีกว่านะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับ Honda Forza 300 โอ้โหไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ Forza 300 เนี่ยนะครับก็ต้องบอกกันตามตรงนะครับว่าหาสภาพสวยๆเนี่ยค่อนข้างจะยากเลยนะคุณผู้ชมคันนี้เนี่ยสำหรับผมนะผมบอกเลยว่ามันสวยแจ่มจริงๆแล้วมันวิ่งน้อยด้วยคุณผู้ชมครับมันวิ่งมาทั้งหมด 11,900 แล้วมี book service ด้วยนะเข้าศูนย์มาทุกระยะเดี๋ยวให้ดูเลยดีกว่าเป็นขวัญตานะครับผมว่ามันดูแลมาดีขนาดไหนนะครับนี่ฮะคู่มือมี book service มีนะครับเดี๋ยวเราดึง book service มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะนี่นะครับ1,000 โล service แล้ว 2,000 โล service แล้ว 6,000 โล service แล้วนะครับแล้วก็ 7,000 โลอยู่ด้านบน 9,000 โลอยู่ด้านล่างตอนนี้ 11,000 โล service ให้เรียบร้อยนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับจากทาง Wolfper Bike นี่ฮะปี 2018 นะครับผมสีดำเล่มพร้อมชุดโอนครบนี่เบาะเปิดอ้าแบบนี้ได้เลยนะ <coughs> โทษนะครับมันเด้งนิดนึงผมเปิดแรงไปนิดนึงนี่เดี๋ยวเปิดอ้าให้ดูนะครับปุ๊บเปิดอ้าแบบนี้ได้เลยนะนี่นะครับเห็นไหมฮะนี่ค้างแบบนี้ได้เลยเมื่อกี้ผมเปิดงี้ถ้าไปกระแทกมันเงี้ยปึ้งมันก็จะเด้งกลับแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้มาดูกันอีกว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมของแต่งนี่เยอะมากอันนี้ของ Revolution เลยเห็นไหมครับเป็นงาน CNC เอาไว้แขวนแกงแขวนกาแฟ นะครับตุ้มปลายแฮนด์นะครับผมนี่ของ Active โอ้โหของ Active แท้นี่แพงนะนี่ของ Revolution นะครับผมนะแล้วก็มีตัวจับ mounting ตรงนี้นะครับใส่กล้องจับกล้องอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็การเบรกการสองข้างเนี่ยปรับระดับได้ถึง 6 ระดับเลยนะแล้วของแท้อีกต่างหากเป็นพันแน่นอนนะครับบูสกันล้มล้อหน้าของ Revolution แท้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพันนะครับดิสเบรกเดิมโรงงานโอ้โหแทบไม่สะดุดเลยคุณผู้ชมแล้วคุณดูสันขาวเลยเห็นไหมฮะดูแลรักษาดีมากยางหน้าหลังนะครับใส่ของ Pirelli Diablo Scooter มานะครับผมตรงนี้เป็น Revolution เหมือนกันที่พักเท้านะครับ นี่ฮะโอ้โหของแต่งพวกนี้รวมๆแล้วเป็นหมื่นแน่เลยนะเนี่ยฮะชิ้นเนี่ยชิ้นเล็กๆ5,000เอ้ย500 1,000นะครับชิ้นอย่างเงี้ยอาจจะประมาณ1,000ประมาณนี้นะครับผมนี่ของ Revolution เป็นงาน CNC สวยมาก Carbon Tech ตัวนี้คาร์บอนแท้นะจ๊ะชิ้นนี้เป็นพันแน่นอนนะครับแล้วก็โช้คหลังแกสซี่แท้นะครับเดี๋ยวจะมี ท่อด้วยท่อก็มีท่อเดิมให้นะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะครับเป็นท่อของ GP Racing นะครับผมตัวนี้สีเป็นไทเทเนียมเห็นไหมฮะนี่สีเป็นไทเทเนียมซึ่งเดี๋ยวเราจะมีท่อเดิมไปให้ด้วยแล้วท่อตัวนี้ไม่ดังนะคุณผู้ชมท่อตัวนี้ไม่ดังนะครับผมนิดหน่อยเท่านั้นเสียงดีมากเสียงจะออกทุ้มๆนุ่มๆคือรถคันนี้นี่ฮะดิสเบรกข้างหน้าหลังสันคมสวยเลยนะครับเนี่ยจับแล้วแทบไม่สะดุดเลยดูแลมาดีมากๆแล้วมีไล่น็อตเลสมาบ้างนะครับถือว่ารักรถทีเดียวแล้วก็ทำออกมาได้สวยจริงๆนะครับ รถไม่มีล้มชนหนักนะฮะชุดสีจะสังเกตได้ว่าชุดสีเดิมแน่นอนนะครับผมดูแล้วเนี่ยเดิมจริงๆนะพวกขนมงขนแมวตามแบบอายุมันยังพอมีให้เห็นบ้างนะครับไม่ใช่แบบใหม่กิ๊บเงาแวบตาแตกมาแบบนั้นก็คือน่าจะต้องมีเปลี่ยนชุดสีถูกไหมฮะแต่อันเนี้ยเท่าที่ดูแล้วน่าจะเดิมเลยครับโอเคประมาณนี้นะฮะจุดพิจารณาของคันนี้นะครับผมก็คืออาจจะมีเรื่องยางนะครับยางเขาใส่ Pirelli มานะฮะแล้วก็ใส่มีอายุประมาณหนึ่งแล้วยังใช้งานได้อยู่แต่ถ้าอยากจะดีหน่อยก็เปลี่ยนสักนิดหนึ่งนะครับแต่รถเนี่ยรับรองว่าราคาเร้าใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจับท่อเสียให้ดูมีท่อเดิมให้นะคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเนี่ยมีกล่องท่อเดิมให้เลยนะฮะมาฟังเสียงท่ออันนี้กันหน่อยดีกว่านะ นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวมาดูมาฟังเสียงกันนะ โอ้โหคุณผู้ชมเสียงดีแบบเสียงดีมากแล้วผมลองเอาไปวิ่งนะอัตราเร่งดีเลยนะครับปลายนี้ไหลกระจายสนุกมากขี่สนุกนะครับแล้วเสียงไม่ดังนะครับคุณผู้ชมเสียงออกผู้ดีผู้ดีผมบอกได้เลยนะฮะว่าคนที่ชอบท่อเสียงดีเสียงทุ้มแบบไม่แว้นนะคันนี้คุณต้องหลงไหลท่อเสียงนี้แน่นอนนะครับนี่ฮะไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับชิวหน้านี่ชิวสูงชิวต่ำไฟฟ้าปรับได้หมดนะครับระบบไฟเลี้ยวนะครับนี่ฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟฉุกเฉินให้ดูนะใช้งานได้หมดทุกฟังก์ชันนะครับ นี่ไฟท้ายไฟเบรกติดครบหมดนะครับโอ้โหพร้อมใช้เลยนะฮะคันนี้บอกได้เลยนะครับว่าใครได้ไปโคตรจะคุ้มแค่ของแต่งเอาง่ายๆนะท่อเนี่ยอย่างเดียวก็ต้องมีเกือบหมื่นแล้วมั้งผมว่ามันเป็น full นะครับไปถึงตรงนู้นเลยคอเป็นไทเทเนียมแบบนี้นะคอเป็นสีไทเทเนียมหรือไทเทเนียมแท้ไม่แน่ใจแต่ดูแล้วมันเหมือนไทเทเนียมแท้นะคุณผู้ชมเผลอๆนี่มีเป็นหมื่นเลยนะแล้วปลายเนี่ยเป็นคาร์บอนแท้ด้วยนะครับโช้คแกสซี่อีกมีคาร์บอนมาบ้างเล็กน้อยแล้วของแต่ง Revolution ทั้งคันคุณผู้ชมครับคันนี้บอกได้เลยว่าโคตรเท่โคตรหล่อใครที่หาอยู่ห้ามพลาดนะครับอ่ะโอเควิ่งมาแค่หมื่นเดียวด้วยหมื่นต้นด้วยนะครับเดี๋ยวบิดให้ดูนิดนึงนะนี่นะฮะ นี่รอบขึ้นความเร็วขึ้น เห็นไหมแล้วท่อก็ไม่ดังด้วยนะครับผมอ่ะโอเคขออนุญาตดับเครื่องนะครับด้วยสวิตช์ off run จบเรียบร้อย อัตราบริโภคน้ำมันตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 30 กว่าโลลิตรนะครับผมแล้วก็รองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอล์ถือว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้และความแตกต่างของ Forza 300 เนี่ยนะครับตัวนี้เป็น generation ที่ 2 คือ generation ที่ 1 เนี่ยมันจะเป็นตัวอ้วนๆเลยที่เราเรียกกันอ้วนดำนั่นแหละครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็น generation ที่ 2 มันจะผอมเพรียวมากยิ่งขึ้น PCX ไปได้ Forza ไปได้มันเป็นวลีเด็ดตอนที่ Forza ตัวนี้มันออกมาเลยนะครับผมที่เขาคุยกันสนุกสนานนะแล้วจุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งคือตัวเก่าเนี่ยชิวหน้าอยากสูงอยากต่ำเราต้องเปลี่ยนแต่ตัวนี้เราปรับสูงต่ำด้วยระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับออกทริปต่างจังหวัดคุณเปิดชิวสูงกันลมขี่สบายอยู่ในเมืองอากาศร้อนปรับลงเป็นชิวต่ำง่ายดายแค่ปุ่มกดแค่นี้เลยครับ สะดวกสบายมากนะครับผมใครที่หา Forza ไว้ใช้งานแล้วราคาเนี่ยไม่เกินแสนนะครับหลักหมื่นเนี่ยต้องคันนี้เลยเปิดราคากันไปเลยนะครับผม 96,900 บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีหมดไม่มีให้จ่ายใดๆทั้งสิ้นต่างจังหวัดค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยค่าส่งโคราชชลบุรีคิดอยู่แค่500 บาทคุณผู้ชม500นี่ส่งถึงหัวกระไดหน้าบ้านแล้ว wrap สติกเกอร์รอบคันไปให้ด้วยแบบ VIP เลยนะฮะ VIP จ๋าเลยนะครับต้องบอกได้เลยว่าใครที่หา Forza ในงบที่แสนมีทอนแล้วละทอนหลักพันกันด้วยนะครับผมต้องไม่พลาดคันนี้เลย 96,900 อ่ะคุณผู้ชมแค่ท่อแค่ของแต่งเป็นหมื่นไปแล้วอ่ะโช้คอีก Revolution งาน CNC ทั้งคันต้องเท่าไหร่แล้ววิ่งน้อยเข้าศูนย์ทุกระยะเป็นไงฮะรถบ้านแท้ได้พร้อมชุดโอนครบนะครับแค่ไอ้ก้านเบรกสองข้างนี้เป็นพันแล้วคุณผู้ชมครับงาน CNC แท้ของ Revolution มันขึ้นชื่อทำไมมันถึงดีนะฮะเพราะงานมันดีและแข็งแรงและมัน smooth มันไม่กองแกงคุณเคยซื้ออะไรหลักเป็นร้อยไหมมันก็จะแบบกระดอกกระแดกล็อกได้บ้างปรับตั้งไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับซึ่งไม่มีกับอันนี้อันนี้คือจะเรียกว่า แข็งแรงแน่นหนึบนะครับผมใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับโอเคนะครับผมราคานี้ช้าอดแน่นอนนะฮะโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถหรืออยากจะ turn กับรถคันนี้สแกน QR code มาได้เลยนะฮะอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike ครับบางทีห่างกัน 5,000 หมื่นหนึ่งไม่เสียหายตรงไหนครับคุณแค่ add ไลน์เรามา @w635 หรือสแกน QR code มาเช็คราคาก่อนได้ส่งรูปรอบคันพร้อมตำหนิและหน้าสำเนาหน้าเล่มมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราประเมินราคาให้นะครับรับรองได้ราคาที่สูงแน่นอนนะครับและที่สำคัญคุณไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงเรื่องเอกสารอันนี้สำคัญบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากขายรถแต่ไม่รู้จะขายใครขายกันเองก็กังวลใจเหลือเกินว่าเอกสารเนี่ยที่เป็นเอกสารราชการของเราเนี่ยไปอยู่ในมือคนอื่นที่ไม่รู้แบบว่าเขาเป็นยังไงนะฮะจะอันตรายไหมขายให้ Wolfper Bike ขายให้มืออาชีพอย่างเราดูแลครับรับรองครับราคาไม่น้อยหน้าแน่นอนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือคุณอุ่นใจเรื่องเอกสารไปได้เลยว่าเราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกประการอันนี้คือไร้ความเสี่ยงเลยและข้อที่2ครับคุณไม่ต้องมากลัวมิจฉาชีพ A B C นู่นนี่นั่นนะครับเพราะเราไปถึงที่และโอนเงินให้คุณก่อนด้วยนะครับผมอันนี้ชัดเจนเลยนะโอนเงินให้คุณก่อนเงินเข้าบัญชีคุณเช็คก่อนเลยนะครับถ้าเงินเข้าบัญชีคุณค่อยปล่อยรถอันนี้แฟร์ดีไหมครับนะสบายใจหายห่วงกันทั้งคนขายคนซื้อแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนอย่าลืมนะฮะคันนี้ไปไวแน่ๆใครที่มีโอกาสอยู่ในมือนะครับผมโทรมาได้เลยโทรไม่ติดโทรใหม่นะครับบอกได้เลยบางทีเนี่ยสายมันชนกันอาจจะไม่ได้ติดสายนี้อยู่ก็ได้อาจจะไม่ได้ติดคุยกันเรื่อง Forza อยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นช้าไม่ได้เลยโทรมาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ